นี่คือดวงของคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ขอให้ครูบาอาจารย์บอกแนวทางดำเนินชีวิต ว่าเขาจะต้องดำเนินชีวิตอะไรจะมีเรื่องที่ดีมีโชคมีลาภมีสิ่งอะไรต้องระวังหรือไม่ ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย หุย เธอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะ เธอมาบอกผลลัพธ์ฉันด้วยนะ มันต้องมีคนถูกรางวัลใหญ่สักคนหนึ่งเนี่ย ไพ่ดีมากเลยใบแรก ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ อาจจะมีโชคใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่ ภาย1 เดือนนับจากวันที่เห็นคลิปนี้นะคะ เงินก้อนใหญ่หรือว่าทรัพย์ก้อนใหญ่ ซื้อของชิ้นใหญ่ ซื้อบ้านซื้อรถราคาแพง ของหรูหราของแพงบางคนได้ของแบรนด์เนมบางคนได้ของแพงบางคนซื้อของก้อนใหญ่บางคนได้เงินก้อนใหญ่ หรือบางคนจะไปกู้เงินไปคุยเจรจาเรื่องเงิน หรือบางคนจะลงทุนจะอะไรจะสำเร็จ เรื่องเงินเหรียญ4 ดาบโอ้ไม่น่าเชื่อมก็ดีทุกใบเลยแล้วเนี่ย อ่ะมาพูดกันต่อนะคะ ค่อนข้างจะดี เพราะใบแรกมันดีมากไปแล้วน่ะ ใบต่อไปมันจะดีเท่าอันแรกมันก็ยากละแต่ก็ดีนะคะ ได้ไพ่ The High Priestess The High Priestess นี่เป็นไพ่นักบวชหญิง นักบวชหญิงก็หมายถึงว่าเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะตัวเราเนี่ยคนที่ได้ไพ่ชุดนี้คือคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ดวงเราเนี่ยถูกโฉลกกับผู้หญิง บูชาเทพผู้หญิงดี อาจารย์ก็แนะนำให้บูชาพระแม่ลักษมีอยู่ดีเพราะว่าอาจารย์ตั้งแต่บูชาแม่ลักษมีมารู้สึกดวงดีดีรู้สึก มีอะไรดีๆเข้ามาตลอดเลยโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีก็ได้นะหนึ่งเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นเป็นคนที่ มีหัวคิดมีศิลปะเป็นคนมีศิลปะ ศิลปินน่ะ แล้วก็เราเนี่ยนะเป็นคนที่ มีเรื่องให้ลังเลสับสนอยู่ช่วงนี้ ลังเลว่าจะเอายังไงดี จะตัดสินใจยังไงดี เรื่องสำคัญด้วย กำลังมีเรื่องลังเลใจที่เป็นเรื่องสำคัญ นะคะ อาจารย์จะบอกว่าให้ลอง ปรึกษาคนที่เราเชื่อใจ คนคนนั้นได้เป็นผู้หญิง นะคะเขาจะให้คำ แนะนำเรา หรือจะชี้ทางให้เรา มีทางออกให้เราอะ แล้วก็เงินทองเนี่ยนะ ช่วงนี้ มันใช้เยอะนะแต่ไพ่6 เหรียญ6 เหรียญคือ มีเรื่องให้ใช้มีเรื่องให้จ่าย ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น จำเป็นก็คือค่าใช้จ่ายจำเป็นนะเยอะอยู่แล้วเราอะค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วที่จำเป็นนะ แล้วมันก็มีอันที่ไม่จำเป็นเข้ามาอีก แล้วมันก็มีอันที่ต้องจ่ายเพราะช่วยคนอื่น ช่วยคนอื่นดูปากนะคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองนะ อย่างเช่นบางคน จุนเจือครอบครัว หรือบางคน ช่วยเหลือแฟน หรือบางคน มีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือบางคนไม่มีใครให้ช่วยเลยก็เอาเงินไปทำบุญเป็นคนดี อะไรอย่างนี้ เรากำลังรออะไรบางอย่างอยู่ รอคำตอบ รอจะทำอะไร รอจะ ตัดสินใจอะไรนี่แหละ รออยู่ ปรึกษาผู้หญิงอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ก็ปรึกษาไปเถอะใครที่เรารู้สึกไว้ใจสิ่งที่รอ เดี๋ยวจะได้ ช้าแต่ได้ ดีไหมช้าแต่ได้ จะได้ผ่าตัด เล็กๆ จะได้ บางคนจะไปทำศัลยกรรมไปทำสวยไปกรีดไปอะไรสักนิดหน่อย บางคนจะได้ผ่าซีสต์จี้ไฝ ผ่าฟัน ผ่าท้อง ผ่า อะไรเล็กๆอ่ะ ใครมีลูกจะได้ผ่าคลอด นะคะ ช่วงนี้ เล็กๆผ่าเล็กๆแผลเล็กแผลเล็ก นะ ผ่าหรือว่าแบบตรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใหญ่มากนะคะส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้คือการดูแบบ คนที่มีวาสนาได้มาเจอนะ แต่ถ้าดูส่วนตัวเนี่ย มันจะละเอียดกว่านี้นะ อาจารย์จะดูตั้งแต่พื้นดวงรู้จักพื้นดวงไหมพื้นดวงคือวาสนาชีวิตเนี่ยคนคนนี้วาสนาชีวิตจะเป็นยังไงคนจะรวย พื้นดวงบอกได้ คนจะรวย รวยเมื่อไหร่ บอกได้ทำอาชีพอะไรถูกกับดวงพื้นดวงบอกได้ จะแต่งงานเมื่อไหร่มีลูกเมื่อไหร่ อยากรู้ไหมอันนี้ดูได้อาจารย์ดูได้ พื้นดวง หรือว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่ จะได้อะไรจะเสียอะไรมีเคราะห์เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพื้นดวงเวลาดูดวงอาจารย์จะต้องดูพื้นดวงก่อนพื้นดวงที่สำคัญเป็นภาพรวมพื้นดวงเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะดูดวงประจำปี ดวงประจำปีก็คือปีเนี้ยปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยจะพูดให้ว่าตอนเนี้ยเดือนเนี้ยเธอจะเจอเรื่องอะไรระวังอะไร ปีนี้เจออะไร เดือนมกราคมกุมภามีนาอาจารย์จะพูดเดือนด้วย สมมติว่าจะผ่าตัดอย่างเงี้ยอาจารย์ทายใช่ไหม ถ้าดูดวงประจำปีเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าผ่าเดือนมีนาคมอะไรอย่างเงี้ยคือจะระบุ ให้ว่าเมื่อไหร่ยังไงใครที่ดูดวงกับอาจารย์แบบส่วนตัว ให้เอา เครื่องอัดเสียงมาอัดด้วย ใครบอกให้ทาโร่ดู อนาคตไกลๆไม่ได้ใครบอกว่าไพ่ทาโร่ดูได้แค่3 เดือน6 เดือนไม่จริง ถ้าดูไม่ได้มาเรียนกับอาจารย์เดี๋ยวจะสอนให้ว่าดูยังไงมันดูได้ตลอดชีวิต